ทุกคนคะ เห็นหมออย่าเพิ่งตกใจนะคะ พอดีหมอเจอฟิลเตอร์นี้แล้วว้าวมากๆค่ะ ฟิลเตอร์นี้ช่วยให้เราเห็นได้ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น กระบวนการเปลี่ยนแปลงของผิวหน้าเรานั้นจะเป็นยังไงค่ะ หมอจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะ พอเราอายุมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงของใบหน้าของเราเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นกระดูกเลยค่ะ กระดูกของเราจะเริ่มมีการทรุดตัวลงค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะจะเป็นเส้นชั้นพยุงผิวของเรานะคะ เมื่อเราอายุมากขึ้น จะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นเอ็นพยุงผิวของเราจะเริ่มมีการตกหย่อนขึ้นมาค่ะ อย่างเช่นบริเวณหน้าแก้มนะคะ หน้าแก้มจะเริ่มมีการตกหย่อนทำให้ใต้ตานั้นดูลึกขึ้นด้วย และร่องแก้มก็ดูลึกขึ้นด้วยค่ะ ชั้นถัดมาก็จะเป็นชั้นกล้ามเนื้อค่ะ ถ้าเราใช้กล้ามเนื้อในการแสดงสีหน้าบ่อยๆ อย่างเช่นบริเวณหน้าผาก ระหว่างคิ้ว หางตาตีนกานะคะ มันก็จะเกิดริ้วรอยตามมาได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ริ้วรอยเต็มหมดเลยค่ะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นชั้นไขมันค่ะ พอเราอายุมากขึ้นชั้นไขมันของเราก็จะมีการฝ่อตัวลงไป เป็นเหตุผลทำให้เห็นว่าผิวของเรานั้นมันคล้อยลงไปหมดเลยค่ะ เพราะความยืดหยุ่นของผิวนั้นลดลง ความหย่อนคล้อยก็จะตามมาค่ะ ทุกคนเห็นไหมล่ะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของใบหน้าของเราเมื่ออายุมากขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเลยค่ะ และหมอเชื่อว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับเรา แต่มันห้ามไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ แต่หมอจะบอกว่าจริงๆเราสามารถป้องกันและชะลอมันได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องริ้วรอยค่ะ ที่เกิดจากการใช้กล้ามเนื้อในการหดตัวมากๆ เวลาเราแสดงสีหน้า เราสามารถใช้โบท็อกซ์ในการป้องกันพวกนี้ได้ค่ะ ป้องกันไม่ให้มันเป็นริ้วรอยถาวรได้ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ริ้วรอยมันเกิดขึ้นเยอะค่ะ หรือหากเรามีร่องต่างๆ อย่างเช่น ร่องใต้ตา ร่องแก้ม ขมับตอบ หน้าแก้มทรุด พวกนี้เราสามารถใช้ฟิลเลอร์ในการพยุงใบหน้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารอให้มีปัญหาเยอะก่อน อย่ารอให้เราชราก่อนถึงค่อยมาแก้ปัญหา เพราะมันจะแก้ได้ยากแล้วค่ะ เราสามารถใช้หัตถการพวกนี้ในการช่วยตั้งแต่เนิ่นๆได้ ช่วยป้องกันใบหน้าของเราไม่ให้ชราเร็วนะคะ